อ้าวสวัสดีครับวันนี้เราจะมาดู โรงน้ำหรือว่าบ้านน้ำนะครับ ทีนี้ เราจะมาดูว่าวันนี้มันเกิดเหตุขัดข้องอะไรนะครับ เราจะมาดูไฟก่อนนะครับอันดับแรก ไฟเข้านะครับตัวนี้ไฟเข้า สถานะไฟเข้า แรงดันต่ำนะครับ แรงดันต่ำ มันจึงไม่ ทำการอัดน้ำนะครับ มันจะเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ น้ำกินก็หมดนะครับดูเช็ค ไม่มีน้ำเลยนะครับ ไม่มีน้ำ นะครับทีนี้ก่อนอื่นเราจะ มาดูนะครับ มาเริ่มเซตระบบใหม่นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ให้กดที่ เริ่มระบบใหม่ รอดูครับ ไฟตกลงมา ไฟตกลงมาที่เดิม นะครับ แรงดันระดับน้ำต่ำนะครับแรงดันต่ำ ทีนี้ เราก็จะ มาเช็คนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้ให้ดูที่ ไส้กรองคาร์บอนนะครับตัวนี้นะครับ กรองน้ำนะครับถ้าตัวนี้ ถ้าเราถอดออกมาแล้วต้องล้างนะครับล้างเขย่าน้ำ เสร็จแล้วถ้าน้ำยังไม่ขึ้น เราก็ต้องมาดู ไส้กรองไส้กรองใยสงเคราะห์ นะครับไส้กรองใยสงเคราะห์ นะครับลักษณะการดูแล นะครับ เบื้องต้นในลักษณะ ที่แรงดันน้ำต่ำครับเกิดจากสาเหตุ น้ำ ดันไม่ได้นะครับเครื่องดันน้ำไม่ได้นะครับเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะไส้กรอง คาร์บอนอุดตันหรือว่าไส้กรองใยสงเคราะห์อุดตันนะครับเราต้องมาทำการ ล้างนะครับโดยก็จะมี นี่ครับกุญแจ กุญแจนะครับก่อนอื่น เราก็ต้องปิดระบบ ปิดระบบก่อนนะครับ ปิดอ่า ปิดเพื่อไม่ให้ไฟเข้านะครับ เพื่อเป็นอันตรายนะครับ นะครับ ปิด อ่าเพื่อความปลอดภัย นะครับ แล้วก็มา ปิดวาล์วน้ำตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำน้ำน้ำพุ่งออกนะครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับให้แรงดัน ลดซะก่อน กดทิ้งก่อนนะครับ กดทิ้งให้หมดนะครับเดี๋ยวมันพุ่งใส่นะครับ อ่าหมดแล้ว นะครับแล้วก็ ขันเลยตัวนี้นะครับ ขันตัวนี้นะครับ ทีนี้เราล้างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็นำมาประกอบ เข้านะครับ กับ ที่เดิมนะครับ ใช้ประแจขัน ให้ตึงมือนะครับอย่าให้แน่นเกินไป นะครับเดี๋ยวมันจะติดนะครับ นี่แล้วก็เปิด วาล์วน้ำ ไม่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ แล้วก็จะมาเริ่มระบบ อัตโนมัติ นะครับ ก็มาเริ่มตัวนี้ อ่า ดูครับว่าจะได้ผลไหม นะครับ อ่ายังไม่ได้อีก เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอน้ำปั๊มขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ต้องมาไล่อากาศด้วยนะครับ ใยสงเคราะห์ นะครับ เอามาเริ่มใหม่อีกครั้งนะครับ อ่ายังไม่ได้อีก ก็ต้องมากดไล่อากาศอีกครับ นะครับกดไล่อากาศ นะครับ ยังไม่ได้อีกครั้งครั้งที่สามนะครับถ้าไม่ได้เราก็จะแก้ไขล้างไส้ ใยสงเคราะห์ครับทีนี้ อ้าวมาไล่ลมก่อนครับไล่ลม ไล่ลม ปุ่มตรงนี้นะครับไล่ลมก่อน นะครับกดไปเรื่อยๆครับย้ำไปเรื่อยๆ ไล่ลมนะครับ ถ้าเราไล่ลมไม่ได้แล้วเราก็ต้องล้างไส้ตัวนี้นะครับไส้ใยสงเคราะห์ตัวนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับ อ่าโอเคมาแล้ว ได้ยินเสียงแล้ว แรงดันขึ้นแล้วครับ มาแล้ว กำลังล้างไส้ เมมเบรนอ่าโอเคครับ ภารกิจนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับประสบผลสำเร็จ นะครับ อันดับแรกถ้า ไฟขึ้นตรงนี้ ให้เรามากดเริ่มระบบใหม่สัก สองสาม ครั้ง หลังจากนั้นถ้าไม่ได้ ก็ให้ไปล้างไส้ กรองคาร์บอน นะครับ เมื่อล้างไส้กรองคาร์บอนเสร็จ ก็ให้มาไล่เปิดระบบใหม่ นะครับ เริ่มระบบใหม่ นะครับแล้วก็ไล่ลม ตรงไส้กรองใยสงเคราะห์ นะครับ ก็จะแก้ไขประมาณนี้นะครับเบื้องต้นคร่าวๆ นะครับ เป็นวิธีที่ผม ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็ได้รับคำแนะนำจากวิศวกรจากโรงงานเขานะครับที่ แนะนำให้ล้างไส้ กรองคาร์บอนนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยครับ ผลิตน้ำดื่ม นะครับ เป็นน้ำดื่มสะอาดระบบ Ro ครับ ก็นำเสนอวิธีการแก้ไข น้ำ แรงดันต่ำนะครับเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ